พามาดูเครื่องทอดอัตโนมัติทรงสี่เหลี่ยม ขนาด หนึ่งจุดสองคูณสองจุดสี่ เมตรค่ะ ใหญ่เวอร์วังมาก เครื่องใหญ่แบบนี้จะยกทอดยกเทยังไงล่ะ นี่เลยค่ะ มีตัวยกเทอัตโนมัติ ด้วยระบบไฮดรอลิก หมดปัญหาแรงงานคนไปหนึ่งละ แล้วเครื่องนี้เป็นระบบแก๊สนะคะ จ่ายความร้อนด้วยท่อ burner ด้วยความที่เครื่องใหญ่มาก จึงมีปุ่มปรับแก๊สให้สามปุ่มนะคะ เพื่อให้สามารถปรับความร้อนได้ทั่วถึงค่ะ เครื่องนี้ทอดได้ครั้งละมากกว่าร้อยกิโลเลยนะคะ เหมาะสำหรับโรงงานผลิตอาหาร อุตสาหกรรมแปรรูป ปริมาณมากๆ เครื่องทอดทรงสี่เหลี่ยมนี้มีทั้งแบบมีใบกวน แล้วก็แบบไม่มีใบพายกวนนะคะ สนใจเครื่องก็สอบถามเรามาก่อนได้นะคะ เครื่องผ่อนได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ